8 โล โอ้โห เกม ไป เริ่มต้นใหม่สายคัมภีร์ในเซิร์ฟเวอร์ 660 ต้องเล่นยังไงบ้าง และเหมือนเดิมคลิปนี้ผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้จนถึงเซิร์ฟเวอร์ 666 เปิด ซึ่งใช้เวลาประมาณ 19-20 วันและแจก ID จะเป็นยังไงคลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ 660 ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเลยครับผมซึ่งเปิดในวันศุกร์นะครับทุกคนนะซึ่งคลิปเนี้ยผมอาจจะลงดึกหน่อยนะครับทุกคนแต่จะลงในวันศุกร์นี่แหละครับทุกคนซึ่งที่ผมมาทำคอนเทนต์ในเซิร์ฟเวอร์ 660 เนี่ยเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ 656 เนี่ยที่ผมจะทำการแจกไปเนี่ยทุกคนมันครบ 15 วันแล้ว แล้วก็ขาดการอัปเดตมาเนี่ยทุกคนเพราะว่าผมอ่ะต้องขอโทษทุกคนจริงๆเพราะผมอ่ะไม่ว่างทำคลิปและลงคลิปนะครับทุกคนเลยทำให้การปั้นเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ 660 เนี่ยผมสัญญากับทุกคนเลยว่าผมจะลงคลิปให้ทุกคนดูทุกวันนะจนกว่าเซิร์ฟเวอร์ 666 จะเปิดนะครับทุกคนซึ่งใช้เวลาประมาณ 19 วัน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ 666 เนี่ยจะเปิดในวันที่ 12 สิงหานะครับทุกคนซึ่งวันนั้นเป็นวันเกิดแฟนผมด้วยนะ เข้าของ KK นะครับทุกคนนะผมก็น่าจะแจก ID วันนั้นเลยนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 660 ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนนะทุกคนก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วไปดูกันต่อแล้วครับผม
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาท จ้าง 3 วันดันพลังฟรี1ครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับทุกคนนะและคลิปนี้ผมบอกทุกคนเลยว่ามีแจก ID เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่จะเป็น ID Server 660 นะครับทุกคนนะก็ฝากทุกคนกดไลค์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมแจกโค้ดก่อนนะครับผมตรงนี้มาโค้ดแรกก็จะเป็นนี่ครับผม OPM 25 ครับผมนะ JULY โป้งเขาโค้ดแรกนะครับทุกคนนะส่วนโค้ดต่อไปก็จะเป็น888 OPM 25 ครับทุกคนนะ ลวนๆทุกคนนะและโค้ดต่อไปก็จะเป็นครับผม25 OPM 55 ครับผมนะเป็น3โค้ดนี้ครับทุกคนและโค้ดสุดท้ายจะเป็น OPM FIFA ครับผมนะก็จะเป็นประมาณ4โค้ดตรงนี้ครับทุกคนที่สามารถเอาไปกรอกกันได้นะครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่จะเปิดนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเตรียมตั๋วมาทั้งหมด48ใบ คือยังไม่ได้เปิดหาตัวอะไรเลยครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ 660 นะผมจะพาเล่นแบบละเอียดกันเลยนะครับทุกคนซึ่งพลังงานเนี่ยวันนี้ผมจะซื้อเพิ่มไปเลยครับผมตรงนี้ฟึบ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 อ่ะซื้ออีก2แพ็คแล้วซื้ออีก2แพ็คตรงนี้ครับผมนะผมจะซื้อไปเลยตรงนี้ครับผม250เพราะว่ามันไม่มีตัวดำไม่ซื้อเพราะว่าตอนนี้มันไม่อยู่ในช่วงตัวดำค่อนข้างดีอยู่ครับทุกคนตรงนี้นะก็ผมจะอัดพลังงานไปเลยครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมคิดว่าน่าจบประมาณเวล26คิดว่าน่าจบประมาณเวล26นะครับทุกคนส่วนวงล้อฟรีเนี่ยผมเอาแต่พลังงานนะครับทุกคนนะแล้วผมบอกเลยว่าผมเล่นสายคัมภีร์นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ซ้อมมือไปเล่น66เราเบื่อสายฟรีแล้วทุกคนขอเล่นสายคัมภีร์บ้างในเซิร์ฟเวอร์66นะตรงนี้มา แล้วก็ตอนนี้ตัวละครของเราก็เป็นเจนอสแจกฟรีใต้ดินแจกฟรีนะครับทุกคนก็ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวกันละครกันนะครับทุกคนตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบมีจำกัดเวลาเป็นภูริซันเนอร์แต่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะตัวมันกากครับผมตรงนี้มาทุกคนเราจัดไปเลยครับผม10ใบแรกขอเฟี้ยวโจซีมาแบกเลยจบจบ โจซีแบกผมเลยจบๆเลย แล้วก็กิจกรรมการแจก ID Server 656 ผมน่าทำคลิปแจก ID เป็นวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะครบ15วันแล้วผมน่าจะแจกไปวันพรุ่งนี้นะจะมาเริ่มต้นเซิร์ฟเวอร์660แทนนะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์656ก็บิดแล้วนะครับทุกคนนะก็จะแจกไปวันพรุ่งนี้นะนี่กำลังทดลองความสามารถระดับ AI โอ้โหโคตรเกลือแต่ไม่เป็นไร แม่งโคตรเกลือผมบอกเลย G4 G4 G5 เกลือจริงทุกคนตรงนี้นะคือตัวที่กากเลยอะ่ะ เซิร์ฟเจีย G4 ตรงนี้ผมนะต่อ ตัวที่2แต่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างที่เราบอกนะรีได้ตัวไหนเล่นแม่งตัวนั้น จบเพราะว่าตัวละครพวกเนี้ย late game ไม่ได้ใช้แล้วครับทุกคนเราก็ต้องไปรอเอาพวกตัวละครจากพวกอุ้ยทองเบิ้ลว่ะจากพวกที่มันแจกไปมีท่านใน SNR บวกไฟประกายแสง SSR บวกแล้วก็เจนเจ้าราชาดิน SNR บวกฮะ อะไรเนี่ย G4 2ตัว กูถาม ว่าจะไม่พูดคำหยาบนะเกม โอ้โหเฮ้ย ต่อ โลที่3โอ้ผมเกากระบาลเลยทุกคนผมเกากระบาลเลยตอนนี้ โลที่3มา สุ่มไปไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเฮ้ย ถามจริง G4 2ตัวเอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมวะเกม โอ้โหตัวอะไรสุดยอดสเตียรอยด์ฟุกเกาไข่ ชัวร์ ช็อตนี้โอ้โห ไปทุกคนโรยสี่โป้มา โรยสี่ยังไง ยังไงไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไร ขอดีๆได้ปะวะ จริงๆดีๆหน่อยโอ้โหไม่ใช่ทองด้วย เป็นม่วงอีกโอ้โหสองม่วง สองม่วงคือตัวระดับ SR เนี่ยมันไม่ได้ใช้กันทุกคนอย่าเพิ่งได้ใจไปซิงมาสเตอร์กูไม่เคยได้ใจเลยน้องโอ้โหใครเปิดได้ซุปเปอร์ดาร์กชายเนี่ยอย่ามาเกะกะโอ้กระยาไซบอกมาทุกเซิร์ฟ มาทุกตัวมาทุกตัวละครมาทุกเซิร์ฟเวอร์ ตรงนี้โอ้โห ของแท้ว่ะแต่เซิร์ฟยังไม่หายหน่วงตรงนี้โอ้โหผมขอรับตัวแดงเลยครับทุกคน ดูที่ผมสามารถหาตัวแดงได้เพิ่มจากไหนอีกมั่งอันนี้ผมซื้อครับผมแพ็คนี้ผมบอกเลยว่าซื้ออยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ผมรับไป ผมต้องอัพตัวละคร3ตัวถึง1ดาว มีตัวอะไรให้อัพถึง1ดาวบ้างเนี่ย อัพนี่ไป เจ้าตัวนี้ โอเค อัพถึง1ดาวไปไอเกโรเกโรลายจุด แล้วเราไปเปิดกันทุกคน ฟึบ เป็น roll ที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะ roll ที่5ครับผม ไป roll ที่5ขอสีทองหน่อยได้ปะ สีทองเลยเหอะขอตัวแบกดีๆ จริงๆเกมขอตัวแบกดีๆนะเกมนะ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะสีทองอ๋อ ไม่รีนะทุกคนผมบอกเลยไม่รีไอดีนะ คือได้ยังไงก็ตามสภาพผมนะ ขอดูก่อนว่าเราควรจัดสรรแพ็คตรงไหนนะตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด50ใบครับผม เราน่าจะจัดตรงนี้นะแพ็คหนึ่ง เพื่อรับอีก5ใบเพราะในแพ็คตรงนี้เราต้องเหมาหมดเลยนะครับทุกคนตรงนี้มา ผมเปิดไป60ใบตอนนี้ มา roll ที่6ขอดีๆขอตัวจำกัด roll ที่6ขอตัวจำกัดนะเกมนะจริงไหวล่ะ roll ที่6ขอตัวจำกัดตัวจำกัดตรงมา ตัวจำกัดจงมาขอเหอะเกมดีๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์เพียใจ จริงๆโอ้โห โอ้โห แต่ดูก่อน คือตอนนี้มัน ยังไม่มีแพ็คอะไรให้เราซื้อทุกคนอย่างที่ผมบอกอะมันไม่ชนกับตัวดำนะเราเลยไม่จำเป็นต้องประหยัดเพชรเท่าไหร่ผมขออัดอีก2แพ็คเลยทุกคนตรงนี้นะ แต่ตามจริงควรจะเก็บเพชรไว้ซื้อแพ็ค1,888เพชรนะหรือ 2,000 วะผมก็ไม่ได้เล่นนานแหละ ตรงนี้แต่คือเราควรจะเก็บเพชรไว้ซื้อแพ็คนั้นด้วยนะครับทุกคนตรงนี้มากดเลย กดเลย roll ที่7แล้วปะ roll ที่7เลยปะขอสีทองหน่อยได้ปะ กูเปิดไป7 roll ขอสีทองเลยเถอะสวยๆทองทองโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคน เยี่ยมากขอเปิดแม่งหมดเลยตรงนี้ ซื้อแม่งหมดเลยทุกคนถ้า roll นี้สีทองมาแล้วตัวไม่ดีนะผมจะรีไอดีผมไม่ไหวแล้วถ้า roll นี้สีทองมาแล้วไม่ได้ตัวดีผมขอรีไอดีนะครับทุกคนแล้วผมจะมาอัปเดตไอดีทุกคนได้ดูกันพรุ่งนี้นะ ว่าวันที่2จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมต้องไปเคลียร์ก่อนในไอดีใหม่นะดูก่อนถ้า roll นี้ไม่ดีผมรีแน่นอนตรงนี้โอ้โหสารเล่นมาครบเลยวันนี้แม่งขอดีๆ มา สตมากระโดดต่อยก้อนเกลือประกายแสงสีอะไร ทองทองเหอะโอ้โหลี ลี กูลี เดี๋ยว ID นี้กูแจกด้วย และกูลี โอ้โห หมดคำจะพูด8 โล 8 โล โอ้โห เกม ไป อุ้ย เฮ้ย แม่ง ขออภัยในคำหยาบทุกคน ลี กูรี ID นี้แจก ใครได้เอาไป แม่งไม่ไหว เดี๋ยวอัปเดตพลังให้ดูพรุ่งนี้ครับทุกคนนะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวจะนำแนวทางการเล่นก่อน แนวทางการเล่นวันนี้ง่ายๆครับทุกคน คือซื้อพลังงานอย่างที่ผมบอกนะครับผม แล้วก็ใช้พลังงานให้หมด แล้วก็ทำ quest รายวันให้หมดนะครับผม เน้นๆเลย quest รายวันทำให้หมดนะครับทุกคน และอย่าลืมเข้ากิลกันนะ แล้วก็เน้นเคลียร์ด่านให้หมดนะครับทุกคน ทำให้ด่านเนี่ยมันครบแบบว่าดาวที่มันกำหนดนะครับทุกคน พยายามเก็บให้ครบทุกด่านนะ ไม่ว่าจะเป็นตีบอส ด่านนักกล้าด่านธรรมดานะครับทุกคน และที่สำคัญเลยผมจะเน้นทำเป็น quest รอง นะครับผมตรงนี้นะสำหรับตัวผมนะจะเน้นทำ quest รองเป็นหลักนะครับทุกคน และ quest รองเนี่ยครับทุกคนมันจะมี item นะครับผมในการ drop เพิ่มเติมให้เราไปอัพตัวละครนะครับทุกคนนะ ถ้าเราทำ quest รองเสร็จสิ้นนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปทำภารกิจรองกันนะครับทุกคนแล้วก็ไซตามะตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับวันที่1นะเดี๋ยววันที่1เนี่ยพลังอาจจะไม่เพิ่มอะไรเยอะแยะนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดในวันพรุ่งนี้อีกทีนะแต่ผมขอตัวไปรี ID และปั้น ID ใหม่ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้แม่งเวลาประมาณทุ่มครึ่งต้องไปนั่งรี ID อีกแล้วกู ไม่ไหวจริงๆครับทุกคนนะเดี๋ยวตัวละครผมเปิดได้ตัวอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe นะและใครรอ AirDrop ID ก็รอ AirDrop ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวสักประมาณ ลงคลิปเนี่ยผมจะ AirDrop ID ให้ทุกคนนะผมเอาไปสัก5 ID แล้วกันในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add LINE สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย